อ่าครับสวัสดีครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่สะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็นำพระสมเด็จมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ผม อันนี้นะครับก็ ก็ต้องขอโม้นะฮะว่าน่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับทำไมถึงคิดว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ อ่า เพราะว่าหนึ่งนะครับ พิมพ์ทรงนะฮะนี่ฮะพิมพ์ทรงมันหนีกันไม่ได้นะครับผมนะฮะดูนะครับ มีจังหวะ มีอ่ามีการแกะพิมพ์เห็นไหมฮะ เส้นสายอ่อนช้อยงดงาม มีความคมชัดลึกนะครับ แล้วก็สัดส่วนทางกายวิภาคก็ค่อนข้างดีนะฮะเออองค์นี้พระเกศออกจะดูสะบัดเล็กน้อยนะครับผม ไปอ่าเจอซุ้มนะครับ เนื้อหาก็อ่าเนียนนุ่มสวยนะฮะ คาดว่าตอนที่ปั้นเป็นแป้งเนี่ย น่าจะมีลักษณะคล้ายๆแป้ง อ่า แป้งพวกโดนัทไอ้พวกนี้ฮะ คือจะมีความแบบว่ากลมกลืนเนื้อเนียนนุ่มนะฮะ จะไม่ค่อยเป็นเนื้อหยาบๆ หรือว่าเป็นเนื้อออกแนว อืม แนวอะไรนะ แนว แนว อ่า หนมตุ๊บตับนะฮะ นี่ก็เลยว่า เออ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าพระองค์นี้แปลกก็คือว่า เราจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงฐานสิงห์เนี่ย เห็นไหมฮะ เป็นเส้นแนวคมตรงนี้นะฮะ ซึ่งถ้าจะบอกว่าเก๊ก็ตามสะดวกนะฮะผม สำหรับผมนี่ผมก็คิดว่า เออ ตรงจุดเนี้ย เห็นไหมฮะ ตรงเส้น เส้นตรง อ่า เขาเรียกว่าพระเพลาใช่ไหมฮะ อืม ก็คือตรงหน้าแข้งเนี่ย ค่อนข้างที่จะคมสันนะฮะ ก็ใครจะบอกว่าเก๊หรือไม่ก็ไม่ว่ากันนะครับ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วรู้สึกว่า เออ เฮ้ย พระองค์นี้ถ่ายออกมาแล้วก็สวยเหมือนกันเนาะ อยากจะตามศึกษากันก็แล้วแต่นะครับผม เพราะว่าเรื่องสมเด็จเนี่ยผม ผมว่ากว้างขวางมาก คือมีความรู้ที่กว้างแล้วก็มี เอ่อ มีคนสะสมมานานก่อนเราตั้งเป็นร้อยปีนะครับ ก็มีการแตกแขนงความคิดความรู้กันไปนะครับผม ก็ที่สำคัญที่ทำให้ผมรู้สึกมีความหวังเสมอนะครับ ก็คือ ในบันทึกของอาจารย์หลายท่านนะครับ มักจะพูดว่าเท่าที่เคยเห็นนะฮะ เราต้องแยกออกมานะครับว่าเท่าที่เคยเห็นหรือ หรือว่า เอ่อ อีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือ อย่างเช่นว่าไปเจอในกุเจดีย์อย่างเงี้ยนะ เขาก็จะบันทึกออกมาด้วย ด้วยความที่เป็นสัจจะจริงๆครับ ก็คือเท่าที่เห็นอยู่ภายในเจดีย์นั้นนะครับ ซึ่งเท่าที่เห็นก็คืออย่างที่บอกว่าอาจจะมีอยู่จำนวนองค์ที่ไม่เท่ากับตอนแรกที่ว่าเอาไปใส่ไว้นะครับ ไม่ได้บอกว่าทุกๆองค์นะฮะ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจนะครับ ว่าคำว่าทุกๆองค์หรือเท่าที่เคยเห็นมา นะครับ อาจจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มีตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะครับ ก็เป็นได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอ่านหนังสือเก่าๆจะเห็นคำนี้อยู่เสมอว่าเท่าที่เห็น นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้เขียนอย่างนี้ไปทำให้คนเราก็ไขว้เขวนะครับบอกว่า ว่าประมาณว่าทั้งหมดไม่น่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะอันนั้นผมก็ว่า มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรือเขาอาจจะเขียนใช้คำพูดที่เรียกว่าเขียนแบบ ขาดหายไป คนเลยเข้าใจว่าสมเด็จทุกองค์ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ โดยที่ไม่ได้พิจารณาว่าคำว่าเท่าที่เห็นหรือว่าเท่าที่ปรากฏ ก็คืออยู่ที่คนคนนั้นนะฮะ มันเหมือนกับว่าสมมุติว่าในความรู้ของคนคนนั้นเนี่ย เคยรู้จัก ชื่อแผนที่ประเทศอ่าประเทศต่างๆในโลกเนี้ย บางคนก็ได้แค่ยี่สิบชื่อ บางคนได้สามสิบบางคนได้ห้าสิบบางคนได้ร้อยซึ่งซึ่งเราก็ไม่มีใครรู้นะฮะว่า ว่าตกลงเนี่ยประเทศในโลกนี้มีอยู่กี่ประเทศ นอกจากว่าเปิดใน Google ซึ่งถามว่าอันนั้นยังพอได้เปิดใน Google นะฮะเพราะว่าอย่างณตอนนี้เราไปเปิดใน Google เราก็รู้นะครับแต่ว่าการสร้างพระสมเด็จเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วเราเราสามารถไปหาได้ไหมว่าจริงๆแล้วสร้างมากี่องค์สร้างมากี่ที่กี่แบบก็ไม่มีใครไปทราบตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า ตรงจุดนั้นนะที่ทำให้เราเนี่ย ได้ทำการศึกษาต่อนะครับแล้วก็ มีความสนุกในการที่จะหามาสะสมนะครับซึ่งซึ่ง บางทีอาจจะโชคดีนะครับได้พระที่สวยแล้วก็ มีพิมพ์ที่ดูวิจิตรหรือว่าพิมพ์ที่ อ่าดูแปลกนะครับ กว่าที่เขา มีการเล่นหากัน ในมูลค่าสูงๆนะครับซึ่งแน่นอนครับของทุกอย่างในโลกนี้นะครับ แม้แต่รถยนต์โตโยต้าเนี่ย ก็ยังมีราคาไม่เท่ากันทุกรุ่น ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่พอนะยังเหมือนกับว่าความหายาก ความที่คนอยากจะไปไขว่คว้าหามาได้ก็ไม่เท่ากันอีก ยังไม่รวมเหรียญบาท ก็ยังมีเหรียญบาทบาทอ่าปีที่มันไม่เล่นกันหรือว่าปีที่เล่นหรือเล่นแต่ต้องมีอ่าด้านหัวอ่าด้านหน้ากับด้านหลังนี่ต้องต้องมีนะ เขาเรียกว่าต้องเสียงตรงอ่าอันนี้ก็มีของเขาอีกครับเพราะนั้นแล้วก็คือเหมือนกับว่า อ่าการที่จะเล่นสะสมพระเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเป็นคนอย่างเราเนี่ยอันนี้เฉพาะผมนะยังไม่รวมกับซื้อขายเอาจริงเอาจังกับ พอที่จะเป็นค่าขนมได้บ้างอันนั้นก็แล้วแต่แนวๆนะแต่ผมบอกว่าเออมันก็เป็นช่องว่างที่ทำให้เราได้ อ่าบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้อ่าสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือบูชาวัตถุมงคลเนี่ยในราคาที่ถูกในราคาย่อมเยา อ่าแล้วก็อาจจะได้เรียนรู้ประวัติของพระองค์นั้นด้วยนะครับอย่างอย่างที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าจะจริงนะฮะ ก็คือพระสมเด็จยุคแรกๆเนี่ย น่า น่าจะมีแม่พิมพ์ที่ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวยงามในสายตาเรา ในสายตาของเรานะ แต่อาจจะสวยสำหรับอีกหลายคนก็ได้ เพราะว่าเรื่องความชอบคนเรามันไม่เหมือนกันจริงๆนะฮะ อืม ก็บอกว่า อ่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องว่างที่ทำให้เราอ่ะได้พระดีๆมานะครับ ถ้าเราได้เรียนรู้จากหนังสือหลายๆเล่ม ถึงแม้มันก็ต้องมีบ้างครับที่บางเล่มที่เรารู้สึกขัดแย้ง แต่เราก็ต้องเก็บข้อมูลมา แล้วก็มาดูว่าเป็นไปได้ไหม อันไหนไม่ดีเราก็เขี่ยทิ้งออกไปฮะ อันไหนที่แบบว่าเออดีมี มีความน่าจะเป็นก็เอามาใส่นะครับ เพราะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเราก็บอกไปเลยว่าเล่นแนวนี้คือ ไม่ได้หวังที่จะเป็นผู้ค้าขายที่ระดับเป็น เป็นหลาย อ่า เป็นหลายร้อยล้าน เป็นหลายสิบล้านนะฮะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือเช่าหากันอย่าให้เดือดร้อนครอบครัวอย่าให้เดือดร้อนตัวเองนะครับ เข้าใจไหมฮะ ก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เพราะว่าเห็นบางคนสะสมพระเนี่ย ซื้อเป็นแสนสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้ขายฮะ มีอยู่สองอย่างคือ ยังไม่รู้จะไปขายทำไม คือ คือที่บ้านมีเงินอยู่แล้ว ก็คือหาเงินได้อยู่แล้ว กับประเภทว่ามีคนถาม แต่พอเราบอกราคาแพงไป ก็ขายไม่ออก เหมือนกับว่าไม่มีใคร ก็คือเหมือนว่า เออ ก็ว่ามันไม่ใช่ว่าแท้แท้หรือว่าไม่แท้ แต่ว่าราคายังไม่โดนนะฮะ แล้วก็มีแบบหนึ่งคือ คือว่าเก๊เลย ก็คือแบบว่าแย่ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลย คนที่จะขายพระได้จริงๆ ผมว่าเก่งนะ ที่ขายแบบเป็นหลายๆสิบล้านได้อะ เพราะว่า เพราะว่ามันมีหลายคนนี่ที่ ที่ว่าราคาไม่ได้อย่างนั้น ก็เลยไม่ขาย แล้วก็เก็บกันมา แล้วก็พอตกอยู่ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย ก็เจอนิทานแต่งว่าเก๊ผิดพิมพ์อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ สุดท้ายพอไปอยู่ในมือปุ๊บ แล้วพระสมเด็จบางทีนี่ก็แปลกนะครับ ตอนที่ไม่ถ่ายรูปเนี่ย เออ มันจะดูพิมพ์เป็นแบบ แบบหนึ่งฮะ แต่พอถ่ายรูปจัดแสงไฟจัดอะไรเข้าไป เอ้า ดูสวย ดูแบบ เอ้า สมเด็จวัดระฆังเลยนี่หว่า มันก็มีนะฮะ ที่ผมเห็นเนี่ย อย่าง อย่างความเห็นส่วนตัวเวลาเห็นพระที่เขาเอามาให้ชมกันที่ว่า เออ พระที่องค์ครูแท้ๆนะ ผมยังรู้สึกว่าบางทีรูปถ่ายสวยกว่าองค์จริงเยอะเลย นี่ขนาดว่าเห็นองค์จริงก็ ก็ ก็สวยนะ แต่ว่าภาพสวยกว่า เออ ก็เลยบอกว่า เนี่ย มันก็เลยเป็นจุดที่คนที่ไม่นับถือจริงจัง แล้วก็ไม่ศึกษา แล้วก็โลภก็คือโลภคือคิดว่าพระตัวเองเก๊นะครับ แล้วไปเทขาย ก็คือโอเคมันก็มีเก๊อะ แต่ว่าไอ้โดนที่พระแท้หาย ก็คือโดนขายไปด้วย อันนี้ก็จบไปนะฮะ ก็เสียของดีไปนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตาม กฎของ ของธรรมชาตินะฮะ อันนั้นนะฮะ ส่วน ส่วนอย่างเงี้ยของเราเนี่ย สะสมมา อ่า ไม่กี่บาท ไปเช่ามาไม่กี่บาท เหมือนกับ เอาง่ายๆว่าเช่าหากันทั้งปียังไม่เท่ากับไปเที่ยวต่างประเทศ สักรอบนึงหรือว่าอะไร ซึ่งบางคนไปเที่ยวต่างประเทศมาก็ไม่ได้ความรู้อะไรกลับมาบ้านนะครับ ได้แต่ความพึงพอใจ ได้แต่ความสุข ใช่ไหม เช่นกันครับ พระสมเด็จ หรือว่าพระทั่วๆไปที่เราไปเช่าหาไม่ว่าจะเช่าตามแผงพระสนามพระอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เกิดความสุขได้และแถมถาวรด้วยคือหยิบออกมาดูได้ตลอดฮะ ก็อยู่ที่คนชอบผมบอกไงบางคนก็ชอบแนวแนวที่กิน ก็กินจนแบบเป็นหนี้เป็นสินก็มีนะ <laughs> แบบว่ากู้มากินเนี่ย เออ ก็บอกว่าเราต้องดูให้ออกนะครับว่าเราเล่นหากันเพราะสาเหตุใดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆที่มาดูในคลิปของผมเนี่ย แล้วคิดว่าเฮ้ยไม่ว่าผมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเฮ้ยพระเองนี่เก๊ทั้งหมดเลยว่ะหรือว่าเออพระแท้อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คือไม่ได้ทำให้ผมเดือดร้อนหรือว่าทำให้ผมมีประโยชน์อะไรนะฮะเข้าใจไหมฮะก็คือเราเราอะต้องการอ่าหนึ่งก็คือต้องการโชว์พระก็คือเราก็เป็นการที่เรื่องที่จะเราจะอวดจะโชว์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างที่สองคืออ่าก็ให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยลองดูครับเพราะว่าพี่เพื่อนพี่ๆบางคนก็ไม่ใช่ว่ามีหนังสือพระกันเยอะแยะหรือว่ามีความรู้อะไรกันที่แบบโอ้โหมโหฬารนะครับบางคนไม่รู้แค่ว่าถ้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมีพระนั่งตรงกลางมีซุ้มเนี่ยก็คือพระสมเด็จด้วยซ้ำก็คือแล้วนอกนั้นก็คือไม่ได้รู้อะไรเลยก็มีนั่นก็บอกว่าเออเราก็เอามาดูแล้วก็ลองมามาอ่ามาวิจารณ์มาพูดถึงองค์ประกอบนะครับว่าพระสมเด็จอ่าถ้าเป็นพิมพ์อย่างเงี้ยพอเล่นได้แล้วก็เนื้อแล้วก็ธรรมชาติความเก่าแบบเนี้ยพอที่จะเก็บกันได้นะครับเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับดูไปอมยิ้มกันไปนะฮะแต่ถ้าเกิดใครจะขายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยต้องต้องผมแนะนำให้ไปที่ที่อ่าช่องเซียนใหญ่ๆเลยครับแล้วก็ศึกษาให้ดีๆนะฮะเพราะว่ามีหลายคนนะฮะเป็นทั้งแฟนคลับตัวยงเป็นทั้งเป็นทั้งแบบเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะปรวนาตนให้เป็นแบบลูกศิษย์นะฮะพอเอาพระไปให้เซียนดูเซียนก็ยังบอกเลยไม่ทันครับผมจบเลยฮะทั้งที่ว่าส่องแล้วคือทั้งที่ว่าเป็นลูกศิษย์ในช่องเป็นแฟนคลับไปขนาดนี้หวังนะครับหวังอย่างยิ่งว่าเมื่อเราไปชมพระของเขาแล้วนะครับว่าโอ้ยพระท่านสวยพระพี่สวยแล้วพอเอาพระไปขายเนี่ยแล้วเขาไม่รับเนี่ยกลับมานี่ก็แอบมาด่ากันน่าดูครับว่าโอ้ยเซียนคนนี้ไม่เก่งจริงอย่างนี้อันนั้นไม่ได้เกี่ยวกันนะฮะผมจะบอกให้นะครับผมอ่าเพราะเพราะว่าอย่างที่บอกไงว่าถ้าถ้าเกิดคุณดูคุณต้องดูให้ลึกเลยครับทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อแล้วถ้าเกิดว่าตรงตามเขาทุกอย่างนะครับถึงแม้เซียนเซียนพวกนั้นจะไม่ซื้อนะแต่ก็ต้องมีคนอยากได้ครับเป็นธรรมดานะเพราะจะมีคนที่ชอบสะสมวงนอกฮะก็คือเหมือนเวลาที่เขาแบบจะหาซื้อของกันน่ะบางคนจะต้องซื้อของในห้างติดยี่ห้อมีกระเป๋าอ่ามีอะไรนะไม่ใช่กระเป๋าเขาเรียกว่านะมีถุงใส่มาด้วยเป็นยี่ห้อเลยนะครับแต่บางคนยอมซื้อข้างนอกครับอ่าซื้อข้างนอกที่ไม่มีอ่าที่ที่ว่าไม่ได้ใส่ถุงแต่ว่าทุกคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยคือของแบรนด์เนมนั่นนะฮะจะมีคนประเภทนี้อยู่ซึ่งเขาก็จะซื้อในราคาที่ถูกลงแต่ผมว่าน่าจะขายขายได้เพราะว่าอย่างทุกวันนี้ถ้าผมไปเจอแบบเหมือนของเซียนนี่นะแล้วมันเหมือนก็โอ้โหเป๊ะแบบโคตรโชคดีแบบประมาณว่า ตายายคนนี้หรือว่าลุงป้าหรือว่าพี่ชายคนนี้ไม่ได้ชอบพระเครื่องเลยนะครับ แล้วก็มีพระองค์นี้เก็บมาตั้งแต่ถ่ายตกทอดมาแล้วบังเอิญว่าแบบ ไม่ว่าด้วยสาเหตุใดที่เขาได้มาครับ แต่มันตรงไหนอย่างเนี่ยพอผมเอาไปให้นะผมว่าเซียนพวกนั้นซื้อฮะแต่ว่าแต่ว่าซื้อราคาไหนก็ต้องดูด้วยนะครับ เพราะผมก็คิดว่าเราก็ต้องเปิดทางให้เขาเอาไปขายต่อได้ใช่ไหมฮะอย่างเช่นว่าถ้าเขาจะขายได้สิบล้านจริงเขาก็ต้องซื้อ ซื้อไม่แพงครับ อืมแต่ว่าก็ยังให้ราคาดีกว่าที่แบบว่า มาขายแบบองค์ละสามสี่ร้อยองค์ละพันอย่างเงี้ย เข้าใจไหมฮะก็คือซื้อซื้อในในราคาเป็นหลักแสนหลักอ่าแล้วก็ล้านต้นๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะออก แต่แต่แต่ถ้าเกิดว่าองค์นั้นมันสวยจริงๆแบบมันเหมือนจริงๆแบบไม่มีใครสามารถที่จะ ไปเสดได้เลยก็คือเอารูปพระเนี่ยไปถ่ายแบบที่ ที่สตูดิโอสวยๆนะฮะเอาให้เหมือนกับในที่เขาลงหนังสืออะ แล้วเอาไปโพสต์ดูตามกลุ่มฮะผมว่าโอ้โหหัวใดไม่แห้งฮะแต่ว่าราคาเนี่ย ไม่รู้จะได้เท่าไหร่แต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 ่ว่าแบบว่าเจอเซียนวงนอกจริงก็คือไม่ใช่เซียนเนี่ย เสี่ยฮะเสี่ยวงนอกที่เขาสะสมแบบเงียบๆอ่ะ ผมว่าเขาซื้อแน่ครับอาจจะราคาดีกว่าเซียนเพราะว่าเขาเป็นมือสุดท้ายคือเขาไม่ได้ไปขายต่อให้ใครไงเออ เพราะว่าเรื่องราคาซื้อขายนี่มันมีอะไรที่ ซับซ้อนมากในวงการนี้คือคนที่ขายพระเครื่องได้เนี่ยผมว่าแม่ง ขายอะไรที่ของมีค่าได้หลายอย่างเลยนะอืมผมพูดตรงๆเลย โอเคครับกลับมาดูพระองค์นี้ต่อครับอ่าๆแล้วก็อ่าพระเมื่อกี้ให้ดูพิมพ์ไม่ใช่ไหมฮะว่าเออที่ผมคิดว่าน่าจะใช่อ่ะ ความเห็นส่วนตัวนะก็คือตรงนี้ฮะแล้วก็อย่างหนึ่งที่พระองค์นี้หลุดออกมานะครับเออแล้วก็อย่างนี้ครับตรงตรงรอยตัดด้านข้างไหมฮะ มีแอ่นเล็กน้อยนิดนึงฮะแต่ว่าดูจาก อ่าเส้นเส้นบังคับพิมพ์นะฮะก็ตรงตำแหน่งฮะ เออมีข้อหนึ่งที่ว่าพระที่หลุดออกมาก็คือ เส้นด้านล่างเนี่ยตัดค่อนข้างชิดขอบด้านล่างครับ คือบางคนบอกว่าถ้าเหลือไว้นิดนึงมันก็พิจารณาได้ได้ดีกว่านะครับก็คือเอาเส้นนี้ไว้นะฮะ แล้วก็เอ่อแล้วก็เส้นเส้นเส้นบนนี้เส้นบนนี้บางตำราบอกว่า ถ้าเกิดว่ากรอบบนเนี่ยเฉียงลงตัดเฉียงลงมาเหมือนกับว่าความถนัดของของคนตัดนะครับเฉียงมานิดนึงเขาบอกว่าโอ้มันก็มีเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นพระแท้สูงขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บางตำรานะครับผม เดี๋ยวผมมาดูจาก เนี่ยเส้นสายพิมพ์ความคมชัด ว่าเออแต่ว่าบางทีไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าดูเนื้อดูความเก่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาขอส่องทางเนื้อดูนะครับ เนื้อเนื้อเนี่ยค่อนข้างเนียนเนียนนุ่มนะฮะ เนี่ยก็มีมีรอยรานนะฮะ เป็นจุดๆนะฮะไม่ได้แบบว่าเป็นทุกที่เห็นไหมฮะเป็นรอยราน แล้วก็มีมวลสารอยู่ปะปลายแต่ไม่ใช่เป็นกลุ่มเยอะอะไรนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เพราะว่าผิวตรงข้างบนเนี่ย นอกจากมีความช้ำแล้วก็มีปรากฏนี่ฮะ ที่ว่าเป็นขึ้นมาเป็นคราบคราบเหมือนคราบสนิมอะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่สนิมนะ ที่คือเปรียบเทียบว่าเป็นสนิมแต่จริงๆก็เป็นคราบของน้ำมันตังอิ้วหรือเปล่า หรือว่าเป็นคราบ อ่า ที่เกิดจากตัวมวลสารเองที่ อ่า มีผิวกระทบกับความชื้นในอากาศอะไรพวกนี้ฮะ อย่างเปรียบเทียบก็เหมือนกับเป็นพวก อ่า พวก พวกรา พวกอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็เปรียบเทียบนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงใบหน้าเนี่ย นะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมฮะ มีความเน่าของเนื้อตรงนี้นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าอาการที่อย่างเงี้ยจะเป็น เป็นอาการที่เกิดจากผงปูนที่มีอายุนะครับ ที่ว่าเป็นปูนขาว เพราะว่าปูนขาว ก็ไม่แน่ใจว่าคนโบราณเขาเรียกปูนขาว เพราะว่าเห็นปูนสีขาวหรือว่าเป็นปูนขาวจริงๆ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เขาบอกว่าปูนเปลือกหอย แต่ผมว่าอาจจะมีปูนขาวผสมแล้วแต่นะ ไอ้เห็นไหมซุ้มม้วนเข้าไปข้างในฮะ มีความม้วนเข้าไปบ้างเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยความเก่าที่ตามซอกต่างๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนที่ช่วยพิจารณาได้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ การทรุดตัวของช่วงท่อนแขนเห็นไหมฮะ เนี่ยนะ ช่วงท่อนแขนตรงเนี้ย แล้วก็มีเศษ เศษรักนะ น่าจะเป็นเศษรักนะครับ ติดอยู่ ก็เลยเห็นแบบเป็นเส้นๆ เป็นลายๆนะครับ ส่วนตรงที่ไม่ค่อยโดนก็จะแห้งๆ เห็นไหมฮะ เนื้อแห้งๆ แต่ว่าเหมือนมีผิวผดๆขึ้นมานะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวขอซูมก่อนเห็นไหม เป็นผิวผดๆอยู่ข้างในเล็กน้อยๆเนี่ย เนี่ย บางจุดก็เนียนๆนะ แต่ก็เห็นร่องรอยเห็นไหม มีรูพุน มีความแห้ง มี มีความเหนอะ เนี่ย มีการก่อนนะครับ แล้วก็มี โอ้โห ตรงนี้ฐานสิงสวยมากครับ แต่ก็อย่างว่าถ้าเก๊ก็คือเก๊ ทำธรรมดา แต่ผมว่างานศิลป์อันเนี้ย น่าจะไม่ธรรมดา ไม่เป็นไรครับ ถ้า ถ้าเกิดเก๊ขึ้นมาก็ถือว่าศึกษากันไปนะครับ ยังไงเราก็ไม่ได้ว่าเดือดร้อนนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ตรงนี้ มีความ อ่า มีความนวล มีความแห้งอยู่นะครับ นี่น่าจะโดนพวกเหงื่อใครอะไรเข้าไปเยอะมันก็เลยก่อนๆเห็นไหมฮะ แต่ก็นวลๆนะ เหมือนกับว่าพระองค์เนี้ยเหมือนกับว่าถึงแม้จะผ่านการใช้มาแต่ก็ดูสะอาดนะ ดูดูสะอาดสะอ้าน โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น่าสนใจฮะ เห็นไหมฮะตรงขอบมุมบนเนี่ย เหมือนกับว่า เห็นไหมฮะ มีการก่อนตรงขอบขอบเนี่ย เห็นไหมตรงขอบนะ เป็นรูๆเห็นไหมฮะเป็นรูๆบ้างตื้นๆอะไรพวกนี้ แล้วก็มีความเหี่ยวๆตรงเห็นไหมฮะตรงเส้นซุ้มเนี่ยกับตรง กับตรงขอบพระมีความเหี่ยวๆเห็นไหมฮะ ดูนุ่มๆไม่เหมือนกับ เนื้อปูนที่แข็งๆ นี่ก็เห็นไหมฮะมีรอยริ้วๆยับๆ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมคิดว่าเออ น่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ ค่อนข้างเนียนแต่ผมอะส่องแล้วเหมือนกับว่าเคย มีการฝนมาก่อนนะครับแต่ว่าเนื้อค่อนข้างเนียนแล้วก็เห็นร่องรอยการลงรักมาก่อน บางจุดก็มีการก่อนๆนะฮะแต่นี่น่าจะก่อนจากการ แต่ก็ไม่ อืม ตรงตรงจุดเนี้ยผมทำให้ผมคิดอยู่นะ พระสมเด็จบางองค์เนี่ยตอนที่สมมติว่าจากผู้จารย์โตนะอะ บางองค์ไม่ได้ทำทำการลงรักปิดทองมาตั้งแต่แรกเข้าใจไหม เพิ่งมา ปิดทองลงรักเมื่อตอนหลัง อาจจะแบบหลังจากนั้นอีกสามสิบปีหรือว่าห้าสิบปีหรือว่าอะไรเพราะว่า อย่างบางองค์เนี่ยบางองค์เนี่ยพอรักหลุดออกมาปุ๊บกับทองหลุดปุ๊บเนี่ยเอ้ยทำไมพระดูแบบว่า ไม่คมเลยสึกๆอ๋อพี่แท้เขามาลงกันตอนทีหลังก็คือผ่านการใช้ไปบ้าง หรือว่าผ่านการใช้มาเท่าไหร่ก็แล้วแต่องค์นะฮะแล้วแต่พระแต่ละองค์ฮะ แล้วค่อยมาลงรักทีหลังฮะ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมเอามาก็คือนี่ฮะด้านหลัง พวกพี่ดูเลยครับ เป็นไงฮะด้านหลัง เนี่ย ธรรมชาติอันเนี้ยถ้าเกิดว่า ถ้าไม่เอามาเนี่ย คงจะนอนแล้วเพ้อละเมอไปหลายหลายครั้งเลยครับถ้าทุกครั้งที่นึกถึงพระองค์นี้ได้เนี่ย ก็เลยว่าธรรมชาติแบบเนี้ยเป็นธรรมชาติที่ธรรมชาติมากเห็นไหมฮะ เลยว่าต้องเอามานะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะสวยไหม เป็นริ้วๆเป็นแบบจุดๆยิบๆยับๆนะฮะ แต่ว่าพระองค์นี้ค่อนข้างที่เวลาตอนที่นวดออกมาเป็นก้อนเป็นไงนะเป็นปูนปั้นก้อนๆเนี่ย ค่อนข้างจะคลึงนานแล้วก็เนียนนะฮะหรือผสมออกมาดีฮะ ทำให้เวลาเราดูปุ๊บก็จะกลายเป็นเนื้อแบบ ดูแล้วเนียนๆนุ่มๆไม่ค่อยแบบเป็นซุยๆเหมือนพระที่เสียผิวเหมือนคนที่หนังหลุดอะฮะ อยากรู้ว่าพระเสียผิวยังไงเนี่ย ต้องเอาพระรุ่นใหม่เนี่ยที่ได้มาจากไหนสักองค์หนึ่งเป็นองค์พีชีพหรือไม่ก็ไปซื้อพระที่คิดว่าเก๊มากๆครับ เอามาแช่น้ำเอาไว้ฮะ นั่นนะฮะ ทิ้งเอาไว้แป๊บเดียวผิวข้างบนเนี่ยหายปุ๊บเลยฮะ เหลือแต่เป็นเหมือนกับว่าเป็นเม็ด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  แล้วก็คืออยู่ที่ว่าแก่นของเนื้อพระองค์นั้นเนี่ย อ่า ถ้าเกิดตำละเอียดมากอาจจะแบบว่าใช้เวลานานหน่อย แต่จะเห็นเป็นจุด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 เม็ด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 เต็มไปหมดเลยฮะ เออ เหมือนเหมือนกับว่าหนังหลุดออกไปแล้วฮะ เหลือแต่ข้างในที่เป็นเนื้อที่เป็นเม็ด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  เหมือนคล้ายๆกับว่าเม็ดทรายอะฮะ เห็นไหมเม็ดทรายก่อสร้างนั่นน่ะ เออ นั่นแหละ ผิวผิวหลุด เพียงแต่ว่า อ่า ถ้าเป็นเม็ดทรายบางทีเนี่ย ก็เป็นพระสมเด็จเนื้อข้าวสารสุกนะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเกเนี่ย มันก็คือเป็นเม็ดปูนธรรมดาเนี่ย แต่มันเป็นจุดๆๆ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  ซึ่งเดี๋ยวอนาคตถ้าผม ผม ผมน่าจะมีอ่ะพระเก๊ไอ้พวกเนี้ยที่ว่าหรือพระรุ่นใหม่เนี่ย เดี๋ยวจะมาลองแช่น้ำทิ้งเอาไว้แล้วมาให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อืม แต่มันก็จะคนละเรื่องกับพระ พระ อ่า พระ อ่า พระผสมผงข้าวสุกนะ อันนั้นก็จะมีความใสๆเป็นเม็ดๆๆๆๆเหมือนกัน เหมือนกับทรายเลยครับ อืม นี่ฮะ แล้วก็เห็นไหมฮะตรงแขนตรงเนี้ย รอยเหี่ยวๆเนี่ย เราเห็นเห็นชัดเจน เป็นรอยเหี่ยวๆนะฮะ แล้วมีการหดมีการเหี่ยว นะครับ เนี่ย แล้วก็พระมีความเบี้ยว เบี้ยวบ้าง บางจุด อ่า แล้วก็เห็นไหมฮะ ตรงซุ้มตรงเนี้ย ตรงกรอบนี้ มีแบบเข้ามานิดนึง อาจจะเพราะเกิดจากการจับอย่างเงี้ย อ่า ตอนที่ว่าทำพระเสร็จจับอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ ขอนำเสนอ นำเสนอพระสมเด็จใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวคราวหน้านะครับ เรามาชมกันครับว่าผมจะนำพระสมเด็จหรือว่าพระอะไรมานำเสนอนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับ แล้วก็ แล้วก็ คอมเมนต์ให้นะครับผม สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ